เนี่ยท่อประปาแตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เมื่อไหร่จะซ่อมสักที น้ำจะท่วมบ้านอยู่แล้วไอ้แก่
กำลังซ่อมอยู่นี่จ้าทุนหัว
กำลังจะซ่อมเนี่ยนะไปที่มันจะแตกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
จ้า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 
ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่เคยจะใส่ใจดูแลอะไรเลย อ่ะแล้วนี่จะไปไหนอีกล่ะ อยู่ติดบ้านจริงนะแก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหมดนี้นะจ้า
ฮะไปไหนก็ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ ลูกบิ๊กลูกบิ๊กเลิกเรียนเสร็จแล้ว กลับมาช่วยแม่นะลูก
ครับแม่ โอ้ยสายแล้วทำไงดีอะ
พี่บี รอโบด้วยค่ะ
อะไรอีกล่ะ
ช่วยโบเก็บหนังสือหน่อย
โอ้ นั่นสายแล้วนะรีบๆหน่อย
ถือถือให้โบด้วย
ไป
พี่บี
อะไรอีก
ลืมโบมัดผมมาพี่บีไปเอาให้หน่อยดิ
ไปไปโรงเรียนได้แล้วไม่ต้องเอา
รอด้วยรอด้วยสิ
เฮ้ยเมื่อคืนไปงานปาร์ตี้ยาวอ่ะเอ็งเห็นน้องส้มจี๊ดหรือปะไอ้วะ
คนไหนวะกูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยคนที่เต้นน่ะปวดปวดมันตังน่ะ
อ๋อคนนั้นเหรอกูจอคนนั้นอ่ะ
เราขอนะเราเห็นก่อน
เฮ้ยของแบบนี้ใครใครได้
แม่เธอ พอพอพอเราเพื่อนรุ่นนี้กันเถอะ
วันนี้เราจะเที่ยวไหนกันดีวะ
เอ๊ะข้าว่าจะไป ร้านอาหารดาวอังคารดีกว่าไหม
อยู่แถวไหนวะ
อยู่แถวแถวแถวศพตุ๋ยน่ะนั่นน่ะ
เอ้า แล้วมึงมีเงินหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีว่ะ พ่อก็ไปพ่อก็ไปต่างจังหวัดปู่ย่าตายายก็อยู่สวรรค์นะทำไงดีวะ
เอ้ามึงไม่มีเหรอกูว่ากูจะยืมมึงเหมือนกันแหละกูก็ไม่มีเนี่ยทำไงดีวะ
กูมียาอยู่ประมาณห้าเมตรว่ะ เราไปปล่อยเพื่อนในห้องเราเราดีไหม
เอ้าแล้วจะไปปล่อยที่ใครอ่ะถ้าในห้องเรามีหลายคนนะเว้ย
คนที่มีปัญหาไงที่ซึมซึมเศร้าๆโง่ๆนั่นไง
อ๋องั้นเรา ไปหาเพื่อนในห้องกันมันโง่ๆ
เออไป
เฮ้ยเพื่อนบิ๊กเป็นไรวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรว่ะ
เห็นเศร้าๆอ่ะมีอะไรปรึกษาพวกกูได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไร
จะเป็นไรยังไงวะซึมซึมเศร้าเศร้าอยู่นั่นน่ะ
เออนะไม่มีอะไรหรอก
แกไปเที่ยวกับพ่อข้าไหมวะ
ไม่
เออน่าสนุกชัวร์ ลองไหมวะกล้าลองไหม เอ็งกล้าลองหรือเปล่าวะ ถ้าเกถ้าเอ็งลองนะเอ็งจะหายเศร้า
สบายอย่างพวกข้านี่แหละ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เออน่า
เออนะมาผมว่าเธอ ชีวิตเองให้มืดมัวอยู่ตรงนี้แหละแจ่มใสไป
จริงดิ
ไปไปด้วยกัน
เออ
ไปไหมวะ เออเออน่า
ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีเขาก็จะหลงเชื่อได้ง่ายเธอว่าไหม
อืมแล้วมันเป็นแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ
ก็เวลาฉันเรียกใช่ไหมเธอชวนฉันไปไหนฉันก็ไปหมดอ่ะ
มีหน้าล่ะไม่เคยปฏิเสธเลยนะเธออะ
อย่ามาว่าฉันนะ
ฉันอยากรู้อ่ะถามหน่อยสิ
ได้ นี่ยายเมย์ตรงนี้ใช้สูตรอะไรอ่ะ
โหไม่เห็นยากเลยคุณครูสอนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
หรอ บอกมาดิบอกมาดิ
คณิตศาสตร์เนี่ยเธอแบบโอ้โหอะไรเนี่ย
ก็บอกหน่อยดิฉันทำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวจะบอกสูตรนี้นะสูตรนี้ใช้ x บวกสองคูณสองหารสองหารสี่กำลังสอง cos sin x จำได้ไหม จำได้ไหมคะ
อันนี้ครูบอกเหรอ
ไม่อ่ะเราตั้งเอง
มีหน้าล่ะแปลกๆเออ
เราก็ว่ามันแปลกกันนะ
เฮ้ยพวกเองเห็นช้างมดไหมวะ
ไหนวะไม่เห็นเลยวะ
โอ้คนตัวเท่าช้างยังไม่เห็นหรือวะ อุ้ยบังมดหมดอะยังไม่เห็นเหรอวะ
เออแต่เราอยากให้มันเห็นเว้ยเพราะเพราะมันอะขี้ฟ้องหรือว่าเป็นฟ้องครูอีก
พวกที่ฟ้อง
ดูหนังสือต่อเถอะ
โอ้ โอ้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 
โอ้ยอ่ะ ใคร
อะไรวะ
อะไรของแกในทาน
ว่าเพื่อนข้างทำไมวะ ช้างมด
ว้ายก็มันดำเหมือนถ่านอ่ะจะที่เรียกอะไรล่ะ
อืม
หล่อตายอะแหละ
เออป่ะ
ไปยุ่งกับพวกมันเลย
เรียน
คน
นี่เสียเวลาเปล่าอ่ะ
เออจริงด้วย
เราเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันดีกว่าป่ะ
วิชาที่เรารักมากที่สุดเลย
ใช่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน แล้วพวกนายจะไปไหนกัน
ก็ไปเรียนไงมาเรียนมาทำไมขายวัวขายควายหรือไง
ก็บอกมาดีจะไปไหนกันทำไมถึงไม่เข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์
โอ้ยจะเข้าห้องน้ำจะเข้าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ทำไมจะไม่จริงอ่ะพวกแกไปกับพวกข้าไหมมา
ไปไปกันดีกว่าเสียเวลา
อืมไปเรียนคณิตศาสตร์ดีกว่า
อย่า โอ้แกไปดี
ฉันว่าเรื่องเนี้ยเราต้องฟ้อง
ใช่แต่แกไปฟ้องก่อนนะฉันไม่ฟ้อง
อะไรอ่ะก็รู้พร้อมกันก็แกน่ะฟ้อง
ไม่อ่ะฉันกลัว
ไม่เอา
แกนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวครูด่าล่ะ
งั้นไปพร้อมกันเลยปะ
เออปะ ไป
แกบอก
ไป
เออ
แกแหละ
ว่า เออ
พวกเธอสองคนอ่ะมีอะไรกับครูหรือเปล่าฮะ
ก็ เออ ก็บอกไปดีแกอะแกระบอกฉัน
เอาแหละเธอนั่นแหละพูดยายปู
ก็ครูขา คือว่าผู้ชายในห้องหนูสามคนนะคะนายณัฐวัฒน์นายภูวนายแล้วก็นายปริญญาค่ะเขาจะหนีออกนอกโรงเรียนนะครูขา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ
ใช่
พวกเธอรู้ได้ยังไง
ก็
เวเวลาเขาอยู่ในห้องอะค่ะเขาชอบหลับเวลาเรียนแล้วก็ชอบอยู่ด้วยกันสามคนชอบเหม่อลอยด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบกลิ่นตัวเหม็นตัวตัวค่ะครู
แล้วพวกเธอรู้ไหมว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกัน
ก็สงสัยออกจะจะหนีออกไปเที่ยวแล้วก็สงสัยออกไปเสพยาด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพวกเธอสองคนไปบอกฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ครูบอกว่าให้เรียกชื่อพวกนายสามคนนั้นน่ะมาพบครูที่ห้องปกครอง
ค่ะโอเคค่ะ
ครู ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเดี๋ยวลืม
คุณครูขา คุณครูอย่าบอกผู้ชายสามคนนั่นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือว่าเดี๋ยวถ้าบอกไป เดี๋ยวจะโดนตรงนี้อะค่ะ
ค่ะครู
ได้ครูจะไม่บอกนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะครู นี่ได้ฟองแล้วโคตรดีใจเลยอ่ะ